สวัสดีครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 30 ธันวาคม 2024 นะครับ Boxing Day Premier League นัดที่ 2 หรือนัดที่ 19 จบลงไปตะกี้นะครับ ประจำวันที่ 30 นะครับ แต่ยังเหลือการแข่งขันอีก 4 คู่นะครับที่จะเตะในวันนี้จนถึงวันพฤหัสนะครับวัน ขึ้นต่อวันอังคารนะครับ แล้วก็ไปวันพฤหัส อีก 4 คู่ซึ่งเป็นคู่สุดๆ เด็ดๆ เลยฮะ เดี๋ยวเรามาสรุปคู่ ที่คิกออฟกันเรียบร้อยก่อนก็แล้วกันนะครับ ก็ ตะกี้นะครับจบลงไปเมื่อ2นาฬิกา11นาทีนะครับตี2 11นาทีครับ ที่ London สเตเดียมนะครับเวสต์แฮมนะครับทีมอันดับที่ 13 ของตาราง เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลที่จ่าฝูง อันดับที่ 1 ของตารางนะครับไป0ประตูต่อ 5 นะครับ สู้ไม่ได้เลยครับเวสต์แฮม ครับเรามาดูคู่แรกก่อนนะครับ คู่แรกก่อนที่ King Power Stadium นะครับ เลสเตอร์นะครับที่อันดับที่ 18 นะครับ เปิดบ้านแพ้กับ แมนเชสเตอร์ซิตี้หรือทีมซิตี้เรือใบนะครับ ทีมอันดับที่ 5 ของตารางนะครับ0ประตูต่อ 2 นะครับ ก็คือขยับขึ้นมาจาก อันดับที่ 8 มาอยู่อันดับที่ 5 นะครับ ของแมนซี ขอให้มานะครับแมนซีขอให้มา ที่กูดิสันพาร์คนะครับเอเวอร์ตันทีมอันดับที่ 16 ของตารางนะเปิดบ้านแพ้กับนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมอันดับ 2 ของตาราง0ประตูต่อ 2 นะครับ ก็ อยู่ที่ 2 ชั่วคราวครับ เพราะว่า ทีมเชลซีก็ดี <coughs> แล้วก็อาร์เซนอลก็ดีจะเตะ หลังจากนี้นะครับหลังจากเวลานี้ก็ขึ้นต่อวันอังคารแล้วก็วันพฤหัสนะครับ ก็ให้ฟอเรสต์เนี่ยยืนเป็นที่ 2 ชั่วคราวก่อน ไปที่เซลเฮอร์พาร์คนะครับคริสตัลพาเลสนะครับที่อันดับที่ 15 ของตาราง เปิดบ้านเอาชนะทีมจาก นักบุญไปเซาท์แฮมป์ตันนักบุญไป 2 ประตูต่อ 1 นะครับเซาท์แฮมป์ตันก็ยังอยู่อันดับที่ 20 นะครับคริสตัลพาเลสเนี่ยขึ้นมาอยู่อันดับที่ 15 นะครับ ไปที่ท็อตแนมฮอตสเปอร์สเตเดียมนะครับสเปอร์นะครับ เปิดบ้านเสมอกับวูฟแฮมตันไป 2 ประตูต่อ2แล้วทำให้สเปอร์อยู่อันดับที่ 11 แล้วก็วูฟแฮมตันอยู่อันดับที่ 17 นะครับ แบ่งกันไปทีละ 1 แต้ม ไปที่คาเรนคอตเทจสเตเดียมนะครับฟูลแลมนะครับที่อันดับ 8 ของตารางเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบอร์นมัธนะครับทีมอันดับ 6 ของตาราง ก็ผลปรากฏว่าเสมอกันไป 2 ประตูต่อ 2 นะครับ และสุดท้ายครับเวสต์แฮมนะครับ เปิดบ้านแพ้กับลิเวอร์พูลไป 0 ประตูต่อ 5 นะครับ เดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนเลยก็แล้วกันนะครับ ตารางคะแนนนะครับ ลิเวอร์พูลนะครับแข่ง 18 ชนะ 14 เสมอ 3 แพ้ 1 นะครับ มีอยู่ 45 แต้มนะครับ นำเป็นที่ 1 อยู่ ทิ้งห่างอันดับที่ 2 อย่าง Nottingham Forest ไป 8 แต้มนะครับ นอตติงแฮมฟอเรสต์อยู่ที่ 2 ชั่วคราวนะครับ แข่ง 19 ชนะ 11 เสมอ 4 แพ้ 4 มีอยู่ 37 แต้ม ตามมาอันดับที่ 3 นะครับ ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับ แข่ง 18 ชนะ 10 เสมอ 6 แพ้ 2 มีอยู่ 36 แต้ม อันดับ 4 ของตารางคือเชลซีนะครับ แข่ง 18 ชนะ 10 เสมอ 5 แพ้ 3 มีอยู่ 35 แต้ม ตามด้วยอันดับที่ 5 นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ แข่ง 19 ชนะ 9 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 31 แต้ม บอร์นมัธนะครับ อยู่อันดับที่ 6 แข่ง 19 ชนะ 8 เสมอ 6 แพ้ 5 มีอยู่ 30 แต้ม ตามด้วยนิวคาสเซิลนะครับ แข่ง 18 ชนะ 8 เสมอ 5 แพ้ 5 มีอยู่ 29 แต้ม อันดับที่ 8 ของตารางก็คือฟูแล่มนะครับ แข่ง 19 ชนะ 7 เสมอ 8 แพ้ 4 มีอยู่ 29 แต้มนะครับ เก็บได้วันนี้ 1 แต้มนะครับฟูแล่ม อันดับที่ 9 คือแอสตันวิลล่านะครับ แข่ง 18 ชนะ 8 เสมอ 4 แพ้ 6 มีอยู่ 28 คะแนน อันดับที่ 10 คือไบรตันนะครับ มีอยู่ 26 คะแนนสถิติก็แข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 8 แพ้ 4 นะครับ อันดับที่ 11 สเปอร์นะครับ วันนี้ก็ทำได้แค่เสมอนะครับ แข่ง 19 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 9 มีอยู่ 24 คะแนน ตามด้วยอันดับที่ 12 นะครับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แข่ง 18 ชนะ 7 เสมอ 3 แพ้ 8 มีอยู่ 24 คะแนน เวสต์แฮมนะครับเพิ่งแพ้ตะกี้ 0-5 คาบ้านนะครับ แข่ง 19 ชนะ 6 เสมอ 5 แพ้ 8 มีอยู่ 23 แต้ม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ แข่ง 18 ชนะ 6 เสมอ 4 แพ้ 8 มีอยู่ 22 แต้ม อยู่ลำดับที่ 14 นะครับผีแดงนะครับ อันดับที่ 15 คือคริสตัลพาเลสนะครับ แข่ง 19 ชนะ 4 เสมอ 8 แพ้ 7 มีอยู่ 20 แต้ม เอเวอร์ตันนะครับวันนี้คาบ้านเช่นกันนะครับ แข่ง 18 ชนะ 3 เสมอ 8 แพ้ 7 มีอยู่ 17 แต้มนะครับวูฟแฮมตันนะครับ แข่ง 19 ชนะ 4 เสมอ 4 แพ้ 11 มีอยู่ 16 คะแนนนะครับ วันนี้ทำได้ 1 คะแนนนะครับ อยู่อันดับที่ 17 เลสเตอร์นะครับ แพ้ 4 นัดรวดเลยครับ แข่ง 19 ชนะ 3 เสมอ 5 แพ้ 11 นะครับ มีอยู่ 14 แต้มวันนี้สู้เรือใบไม่ได้เลย อันดับที่ 19 อิปสวิชม้าขาวนะครับ แข่ง 18 ชนะ 2 เสมอ 6 แพ้ 10 มีอยู่ 12 แต้ม และสุดท้ายนะครับ ทีมจากสิถิ่นนักบุญนะครับเซนต์แมรี่เซาท์แฮมป์ตันแข่ง 19 ชนะ 1 แพ้เสมอ 3 แพ้ 15 นะครับ มีอยู่ 6 แต้มลังท้ายอยู่นะครับผม นี่คือตารางทั้งหมดนะครับสำหรับวันนี้ วันพรุ่งนี้นะครับมี 3 คู่อิปสวิชนะครับทีมอันดับที่ 19 ต้อนรับการมาเยือนของสิงโตน้ำเงินครามนะครับหล่นมาอยู่ที่ 4 ชั่วคราวนะครับ เวลาตี 2:45นะครับขึ้นต่อวันอังคารนะครับ ไปที่วิลล่าปาร์คนะครับแอสตันวิลล่าทีมอันดับที่ 9 ของตารางนะครับ เวลาเดียวกันนะครับตี 2:45 จะเปิดบ้านต้อนรับเจ้านกนางนวลนะครับไบรตันทีมอันดับ 10 ของตาราง ไปที่โอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับทีมอันดับที่ 14 ของตาราง ปีศาจแดงต้อนรับการมาเยือนของนิวคาสเซิลอันดับที่ 7 นะครับตี 3นะครับขึ้นต่อวันอังคารที่ 31 เช่นกันนะครับ ไปที่ Gtech Community Stadium นะครับเบรนท์ฟอร์ดทีมอันดับที่ 12 ของตาราง เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับทีมอันดับที่ 3 ของตารางขึ้นต่อวันพฤหัสนะครับ เที่ยงคืนครึ่งนะครับ นี่คือโปรแกรมทั้งหมดนะครับ ก็สามารถติดตามรับชมรับเชียร์กันได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ สไลด์ที่ 2 นะครับ สไลด์ที่ 2 จะเป็นรายละเอียดของการแข่งขันของคิกออฟนัดที่ 19 นะครับ cover ด้วย 1 นาทีนะครับดนตรี 1 นาทีสำหรับวันนี้พบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ